เอ็กทูมันสื่อเค้กเอลซ่าไม่กนเอลซาเอ้เนาะไม่ใช่ไงไม่ใช่หนะจีู๋มันนั่งกันค่ะเนาะบอกฮะเขาเขาได้ยินเราว่าเราหมักนะแบบเขาหูใจเราเลยก็เลยโอ้กำลังนี่นั่งมาซองใหม่กินอุ้ยสวัสดีครับอุ้ยได้เจอแล้วได้เจอที่แบกคือแล้วอ่ะอุ้ยอุ้ยรู้จักสวัสดีครับผมแบกคือ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมแบคคือคือตอนนี้ผมอยู่ที่เพื่อนไอ้โสภาณท่านผู้ชมเห็นไหมเสือขาวนะเหตุจูดูในเสื้อขาวน่ะ,เน,นะ,เ,นะเนี่ยหนามากคือว <c oughs> ่ายันยังตามพนอยางตายอันนั้นคือพอ่พอโสภาท่านผู้ชมคือตอนนี้ผมอมารับโสภาจะไปเวียงจันไปจัดวันเกิดอไปจัดวันเกิดอยู่เวียงจันแล้วก็ไปเวียดเน อันนี้ก็ตายเขียวไม่อยากให้ไปจ,จะไปต้องไปเพราะมีเวียกหลายอย่างเออมาตีอย่งตัวนี้ก็มาฮับสุพนาเนาะกำลังจะไปขึ้นยนทานผู้ชมดีมาแล้วนี่มีลาขนาดเนาะเดี๋ยวเจอกันอยู่สนามสนามยนทานผู้ชมเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะถ่ายยาาๆเลยไปจนสลองมันเกิดสุพนามือรง เจอกันอยู่นูนเฮ้ยหอมแก็บสีนเลยเอาเอาเดี๋ยวโชว์มาเอ้ามาเจอกันอยู่นูนตอนนี้ผมและทีมงานกำลังจะไปขึ้นเครื่องยนต์นะท่านผู้ชมเห็นไหมมาพบว่าเจอกันอีกเชิญหนึ่ง อ่ะยังไงกำลังขึ้นเครื่องยนต์คนบ้าอะไรขี่เครื่องยนต์ไปจัดวันเกิดอยู่นครหลวงเวียงจันทร์รวยเกินสูงผนาตอนนี้ผมมีแต่อากาศเดินทางมาหนักนะแต่อากาศก็กาลังจะกลับบ้านเดี๋ยวผมขอตัวขึ้นเครื่องยนต์ก่อนนะท่านผู้ชมเพราะว่าอยู่ในยนต์เขาอ่าบอากให้ลิ้นโทรศัพท์หลายเกินไปเพราะว่ามันมันเสี่ยงมันเสี่ยงเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นเครื่องยนต์ก่อน เจอกันอยู่พุ่นนะเพราะว่ามีอาไอาเจียไอเจีย,ยผู้กำกับหนังก็มาหาเดลามาหาพวกผมแล้วเจอกันอยู่พ่นท่าผู้ชม ทางเดินทางสะดวกตอนนี้ก็เดินทางมาถึงนครหลวงเวียงจันทร์แล้วนะครับท่านผู้ชมได้ทำการเอานนตนลงจอดแล้วตอนนี้จอดไหมหรือไม่จอดถึกก็อยากเสนอหน่อยหนึ่งนะ ตอนน่ะอุ้ยตอนนี้ก็มาฮ้อนแล้เนาะอันนี้กระเป๋าฟารสิเมือเวียงเนาะกระเป๋าใหญ่แท้ใหญ่ว่าดิตู้มันจบคโอ้อันนี้ก็มากับเขาอีกเนาะเขายังอยู่นี่อีกอโอ้เจ้านี่มีประวัติได้อยู่ปกเซนี่คือว่าอ้าวเขาากันบ่ทเด้ากันว่างด เออผูกกันอยู่เอาเดี๋ยวถ่าไอเจียแปลซีิกมาฮับนะท่านผู้ชมโอ้สูฉผน่ากันด้วยเกยมาจัดวันเกิดอยู่เวียงปักชีห่างด้วยกับมจัดนอนมาจัดอยู่เวียงเนาน้ำมาวันเกิดสูฉผน่าเลยได้ไหมตอนนี้ก็กำลังคืนรถเนาะจากภัยมาฮับเบิ่งจากชงพุ้มนี่ก็คือเกาหลีแต่เบิ่งใกล้ๆนี่ คือเกาเหลาอ่ากำลังเดินทางไปสถานที่จัดวันขึ้นเนาะเพราะว่าเพิ่นได้ปิดรีสอร์ทจัดแล้วก็เอาผู้สาวน้อย34 15 16มา34นี่บ่แม่นเด็กน้อยเลยดิสิ1สามสิบสี่ปกติจัดอยู่ปากเซกันแหลเนาะแต่ว่าเพิ่นน่ะบ่คักอีกเพิ่นว่ายายบอกนิ้วก็ไปบอกไปกินเวบาหยังเจ้าสิมีความผิดหยังก็บอกแบบนี้สิ จะยังเป็นคนผิดเนี่ยเออเจ้ามีเวียงเดียวอยเวียงเจ้าก็เลยมาจัดวันเกิดอย่างนี้เลยเ,เลยขาว่า <c oughs> เออเอาเดี๋ยวมือแรงเนาะเจอกัน <c oughs> อันนี้คืออ่าของขวัญที่แบบอ่าทุกคนที่มาในงานซื้อหายโชว์ผานาเนาะอ๋อมีซอยดอกไม้มีแมวอีกโกซาก อ๋อมีดอกไม่หลดอีกเว้ยบางคนตายจูดหลดไปหายไ้เลื่อยๆนี่พี่ดึกอะไรดิเว้ยมีอย่างว่าเขียนมาไหมนี่นี่เปี้เบิร์สเดย์โซฟานาอ๋อตาเจโอ้ตาเจอ๋อพี่ดึกอะไรดเว้ยมีเค้กอีกเนาะอ๋อไอเจียแปซี่แฟกอ๋อมีเค้กอีกเนาะอีกเนาะอ๋อเค้กอีกเดี๋ยวทีมงานเราจะไปถ่ายทีมงานให้เบิ่งเนาะเมื่อไหนซิมี่อ่ะยูทูบเบอร์อ่ของคนไทยอีซีมาห่วมนดับนึ่เนาะจะไปถ่ายให้ทุกคนเบิ่ง กระเพาะเพราะว่าเพลงมนติลิกาชิดไลน์ก็เลยไ่อยากถ่ายทุกคนมึงเปานไงขอ้วหตำตีมาตีแหละได้ได้เนี่ยตำตีกับเปไงบอโอ้เจ้าชายเสือยังนี่ย่สอเื้าองนัียุดอาตมปือเ้ยยอะตปือ โอ้ตาเจ๊ก็ใส่กันส้นหนาอีกเนาะเออกันส้นหนาได้คือี่ปั่นโอ้อันนี้ก็ปั้นสล็อตเฉยติดสล็อตแห้งนั่เดียวหนิโบแมนสล็อตบอสนกนกโอ้คิดว่าติดสล็อตซะดอกเอาวโบแมนนะฮะเฮาวโบได้ร์นพนันบุเสือบลงไหนอิเลโอใช่พนันบ่กูมึงลินพนันบ่แหลฮะมุขเขาโอ้ไม่เนาะโอ้ผมสุดเนาะ อันนี้ก็ซีไวเนาะโอ้ซีไวซีซาซีซาตัดเป็นแต่ทรงเดียวอยู่ในห้างตัดเป็นจะเปิดใครไปนี่เปิดบ๊อกหน่อยนะเปิดบ๊อกใครพามาตัดทรงเปิดนี่เป็นซีซาเปิดให้ก่อนนะแต่อย่างเปิดสร้างง่ายก็ตามเหรอเห็นนะจะเปิดอย่างเดียวพี่สาวห่านเลยเสียดจพี่สาวห่านเลยสไตล์อ๋อคนนี้ค่ะคุณโอ้สบายดีครับชอบครับโอ้เอาอันนี้ฮะ โอ้ครับโอ้ยทองแบบนี้ดิมันเกิดอะเลได้มงนี่ทโดโอทีแล้วโอ้มันเกิดอ่าโซนาเนาะโอ้แต่มาถือจังวันนี่โอ้แนวลิ้นโอ้บปั้นลิ้นทุคนมันเกิดเข้าไปปั่นนินอ ม้วนเนาะม้วนเด้มันจะเป็นการบริหารมือโอ้เวลามือเขาไปอันน้มันจะเป็นแบบนี้โอ้คอคือคอมือโอ้พี่ดูดีโอ้มาไว้ได้หนิโอ้โอ้โอ้แกเสือได้หนี่ิเเสือหาดอยเนาะแต่ว่าเป็นบริลเซกาเนี้ยเกาะบริลเซกาโอ้แม่นส์ไปบางคนเอิ่นมาลองซิก้าฮ้ยมันอ่านไว้ได้หนิสิบกู่ได้เอออีสิบกูได้ตัวนี้ เอแาอันันมาเนกูกงงเอายังเหมือนกันูอเกืบจสื่อน่ะเเวนมันยังกะองีก่เพื่อนกันอบูอบูบลีมาสัะแหงอบูบลีเลก็เอาแพนด้ามาปหวอียังแพนด้าบิ๊กยังวะอู้เกือบอมันมีแพนด้าแพนด้าคือมีอีดัง มันยั้งม so, okay. oh. uh, oh. uh, uh, anyway. okay. ันไล่ได้แพนด้าได้ได้ดำดำขาวได้ดำขาวเลยได้ดั้งตีเอาทางไต่ขั้สิตัวรอตัวรอมันสิงไกเขียวกันอ่าปีนไปพันกันนะตอนดั้งใหญ่ๆข่อยติดติดตามอยู่แต่เราจงพรมนี่ยข่อยเราอ๋อแม่แม่นานนั่เกียร์ก็จะทักเออแล้วยิงไรมีคอมเมนต์อีกเป็นกับเราจงพรมเหงาบอสเออแม่นบวกหนึ่งทางเหนือเลยมีบวกหนึ่งเลยเป็นกับจงพรมเหงาบอสเออธรรมดามีคนรักมีคนสร้างธรรมดา กูกูก็งงไไปกับงกูนวันวันนั้นเดี๋ยวก็เป็นหัใหรอกให้ไปพนดเนาะให้ไปดีพี่ไงให้ไปดี่ได้เปเมือนี่เออเมือนี้มันวันที่ยังวหน่ะจะที่อ่าบมมีเป่าเค็กเป่ายังบอกร่าเ้จะาแม่นียโอไม่ได้เป่าบ่าไหเป่ากแ้มันมีอยู่เขาเป่าแล้วโอเออ นมีอานเจอมมัน,เ,นเกิดเหาเ,เห็นเห็นเราเแม่อเสียนะเปลี่ยน่อเซียเลยยงแดงขั้นมีเขียวนๆๆีว่ไฟแดงไม่เขียวเลยนิแดงเนืนน่เขียวแค่จะ <ๆ S 2> บอกนี่เป็นนางซื้อมาโอ้มันมันคือซื้อปกติเนี่ยคใไมาบ้าในผู้หญิงมันละขึ้นไปเลยตีมันถุงเสื้อเป็นแทนป่ะเนี่ยเป็นแผนแบบสไตล์แบบว่ามันมีทุงย่างปจักษีถุงสูงมา อุ้ยตายสบายดีเนอะอันอันเล็กเหรออุ้ยตายเหรออ้ยตายอุ้าวันนี้อันเล็กอยากมาส่งเสริมเกี่ยวกับอยงเนะ โดยส่งเสริมเกี่ยวกับการเกียรลางพุกคายางชุดอกชุดจปัจจุบันมาเสดปติมาลาเงินเฟ้อสอย่าอย่าคิดเจ้าหน้าที่มืถืบิ่งอี้จะมาอันนี้เนาะองก่อนเอียงวันนี้เพ่อนาตวยังไงเอลซาเอลเอลซาหรือเอลซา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 ดิโนไวเอลซา ประเด็นคือไพ่สื่อเค้กเลยมาให้เออไพ่สื่อเอลซ่าให้มันวะบักกูเจ๊กทูมันสื่อเค้กเอลซ่าไม่กูโอ้ยน้องไม่ใช่ไงไม่ใช่แต่เจ๊กทูมันนังกันก็จะคือสื่อเค้กเอลซ่าเนาะบพรฮะเขาเขาได้ยินเราว่าเราหมักนะแบบเอาหูใจเราเลยแต่กี้เด้แต่กี้มึงขับโดดเอลเด้มันก็เลยแบบเออสื่อนังไปถามว่ะอุ้ย เทมีรดเอลมีอบุมีได้เอช่ได้เดี๋ยวเอาตัวไม้มาอีกอันนี้อันนี้บโคตรเดี๋ยวเอาวไม้มีโอมีลายในในเค็กเนาะว้าวโอเปกออดิสกบ่โอ้สว่งโซเค็กเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเ็กมาโซเนาะ ไปสองเข่งมาโอ้มีมีโอ้มีเข่งอีกแล้วอะไรมาแล้วมาแล้วอันนี้คือยังนี่อันนี้โอ้โหอีเล็กซ์ซื้อหาอีเล็กซ์ซื้อหาโอ้มึงบ่เบิ่งหนักมึงซื้อทุกกระต่ายหยุดก่อนคือคือกุ้งไปซื้อโตต้องมีรถดนะต้องมีรถแบบจูดคือแบบคือคือแบบงานงานเข้าจูดแบบซุอ่าคือซุปแห่บิงก์องจีนห็นนะมีสดมียังไงเดินไป

ตัวจริงผมอ่าคุณคุณเตี้ยกับผมไหนหนึ่งโอ้ยแต่เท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 ่เอ้ยอันนี้อันนี้มาทดลองใช่ไหมมาทดสอบเออทดสอบบอสทดสอบเอ้ยอุ้ยอุ้ยทีมงานอู้ยถือว่าเป็นบุญนะโชคลาภนะวันเกิดเอ็ซีแก๊งนี้ยอุ้ยอ้ยทีเจมอุ้ทีเจมโอ้ยโอ้ยทีอ่ะยังก่อนฉุนอย่างไร่ปางเจแปนบอสสี่อะไรก่อน ฮจิ้มเลยนะจิ้มจิ้มเอ้ยจิ้มจิ้มมจิ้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 มหอนี้เอาดิเออเนี่ยนี่เออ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 นั่นแหละมีดีได้เจอแล้วโอ้ยดีมากเลยโอ้ยขอบคุณที่มาครับขอบคุณที่ชวนมาครับผมโอ้โหมาจากเมื้อมาเราจากเมื่อมื้อไดกันเพิ่งมาวันนี้กับอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเดี๋ยวมีคอนเทนต์ต้องกันอันนี้ต้มอันนี้กรอบ มีแบบจ่อยลงเว้ยขยพี่ขยขยเลยก๊อปกโอ้ก๊อปฟักกิ้งนะโอ้ตื่นเยคือว่าจ่อยลง่าคือแี่อ้คนละคนตอนีซอไปพี่ก๊อปพี่ก๊อปยิงโลทมาหาอ้คอยายไหมอันนี้ก็ก๊อปอัันีฟักซือซื้อก๊อปไมั้ยกอไ่แนบปยั อยู่อีสานนี่บอกอยู่อีสานนี่บอกทุงน้าใจตัอใหญ่ไ้าเนะัอใหญ่ไ้องสาวเยอะ้อสาวเยอะอีกอ้อพี่เจียสาวเยอะอีกอ้อพี่เจีย้อกัา้ว้อนะครับ